กรรชัยฟาดกลางรายการหลังเจอเม้นแซะไม่เป็นกลางอ่านข่าวทักษิณ โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานสำหรับนักแสดงพิธีกรชื่อดังหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยเจอกระแสข่าวมาหลายรูปแบบมากไม่ว่าจะเป็นด้านบวกด้านลบ แต่เจ้าตัวก็สามารถรับมือได้จนอยู่ในวงการมาถึงจนทุกวันนี้ล่าสุดหนุ่มกรรชัยทำหน้าที่อ่านข่าวในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์เกี่ยวกับข่าวของทักษิณชินวัตรก็เจอชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์แซะไม่เป็นกลางเข้าข้างโดยกรรชัยถึงกับฟาดกลางรายการว่าเมื่อกี้คุณป้าท่านหนึ่งบอกว่านายกรรชัยเชียร์แต่ทักษิณจนน่าเกลียดนะคุณอย่าลืมเป็นพิธีกรต้องเป็นกลางนะ ป้านี่ให้ดูบก.เขาเขียนข่าวมาให้ผมอ่านนี่เห็นไหมย้อนผลงานชิดโบแดงของทักษิณผมก็อ่านตามนี้ไงนี่นะป้าใจเย็นๆนะป้าดิ้นแล้วนะเนี่ยอันนี้ต้องยอมรับจริงๆนะครับไม่ได้อวยหรือไปเชียร์อะไรผมเคยผ่านยุคนั้นมาผมก็อยู่ในยุคนั้นเหมือนกันมันเห็นจริงๆว่ายาบ้าเม็ดหนึ่งขึ้นเรื่อยๆ150 180ขึ้นไป240ไปบางทีก็เกือบ300บาทต่อเม็ดเพราะมันหาไม่ได้มันไม่มีแต่ปัจจุบันนี้ถูกกว่าไข่ไก่ถูกกว่ามะนาวอ่ะจริงไหมป้าถามป้านะโดนแซะปมอ่านข่าวทักษิณไม่ได้อวยหรือไปเชียร์อะไร